มีสิ่งใดอยู่นอกจักรวาล จักรวาลที่สังเกตได้อาจไม่ได้เป็นทั้งหมดที่เรามองเห็น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเขาได้พบเห็นหลักฐานว่ามันต้องมีบางอย่างที่อยู่ในจักรวาลของเราออกไป
zogzag มาแล้วค่ะ
จักรวาลเริ่มต้นขึ้นราว หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน จากจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความร้อนและพลังงานและสสารอีกนับไม่ถ้วน เพียงเสี้ยววินาที พื้นที่อันกว้างใหญ่มหาศาล หรือจักรวาลอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ได้ถือกำเนิดขึ้น และเหตุการณ์นั้นก็ถูกเรียกว่า บิ๊กแบง แต่ก่อนหน้าแบบจำลองบิ๊กแบง นักจักรวาลวิทยาในยุคนั้น รวมทั้งไอน์สไตน์เชื่อว่า จักรวาลที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบัน มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้น และจะเป็นเช่นนี้ไปตลอดกาล หรือก็คือ ไอน์สไตน์เชื่อว่าจักรวาลนั้นคงที่ อยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหว ไม่มีการขยายตัวหรือหดตัว แต่ในความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อเอ็ดวิน ฮาเบิล นักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน ได้ค้นพบหลักฐานที่ชัดเจนว่า จักรวาลรอบตัวเรากำลังขยายตัว ด้วยความเร็วที่แปรผันกับระยะทาง ฮับเบิลพบว่ากาแล็กซีที่อยู่ห่างไกล กำลังเคลื่อนตัวออกจากเราเร็วกว่ากาแล็กซีที่อยู่ไกล และนั่นก็หมายความว่าจักรวาลกำลังขยายตัวด้วยอัตราที่เร่งขึ้นเรื่อยๆ หากจักรวาลมีจุดเริ่มต้นและขยายตัว นั่นก็หมายถึงมันย่อมต้องมีขอบเขตจำกัด หรือมีขอบหรือไม่ แต่การที่จะหาขอบของจักรวาลนั้น เราต้องรู้ถึงขนาดของจักรวาลเสียก่อน นักวิทยาศาสตร์ประมาณการอายุของจักรวาลได้ โดยการวัดระยะห่างของแสงแรกที่ปล่อยออกมาหลังบิ๊กแบงราว สามแสนแปดหมื่น ปี มันกระจัดกระจายอยู่ทุกทิศทาง หรือที่เรียกว่ารังสีไมโครเวฟพื้นหลังจักรวาล หรือ ซี เอ็ม บี สำหรับมนุษย์แล้วการที่จะมองเห็นได้จำต้องมีแสง และจากการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์ โฟตอนที่เก่าแก่ที่สุดที่เดินทางมาให้เรามองเห็นได้นี้ มันเดินทางมาไกลกว่า สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้านปีแสง และหากเราสังเกตดีๆก็จะพบว่ามีบางอย่างผิดปกติกับระยะทางเหล่านี้ อย่างที่รู้กันดีว่าความเร็วแสงคือความเร็วสูงสุดของจักรวาลที่เป็นไปได้ แต่เหตุใดจักรวาลที่มีอายุ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีแสงถึงมีความกว้าง เก้าหมื่นสามพัน ล้านปีแสงได้ หากวัตถุที่สร้างขึ้นหลังบิ๊กแบงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง วัตถุนั้นก็ควรจะเดินทางได้สูงสุด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีแสง แต่สสารที่นอกเหนือจากขีดจำกัดนี้ทั้งหมดมาจากไหน เหตุที่จักรวาลมีตัวเลขขนาดใหญ่กว่าอายุของมันนั้นก็เป็นเพราะการขยายตัวของจักรวาล ความเร็วของการขยายตัวดังกล่าวหากคิดในแง่ของกาแล็กซีที่อยู่ไกลสุดเราก็จะได้บริเวณที่พื้นที่ของจักรวาล ขยายตัวออกด้วยความเร็วที่มากกว่าแสง สิ่งนี้ไม่ได้เป็นการละเมิดทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่ระบุว่าจะไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสง เพราะการขยายตัวของจักรวาลมันไม่ใช่การเคลื่อนที่แต่มันกลับเป็นพื้นที่ระหว่างวัตถุที่ขยายตัวออกไป มันจึงเพิ่มช่องว่างของอวกาศโดยอัตราที่เร็วกว่าแสงได้ และผลจากการขยายตัวของจักรวาลนี้จึงทำให้แสงแรกของจักรวาลต้องใช้เวลาถึง สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้านปีกว่าจะเดินทางผ่านกล้องโทรทัศน์มาถึงเราในปัจจุบัน ดังนั้นขอบของจักรวาลที่สังเกตได้จะอยู่ห่างออกไป สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้านปีแสงในทุกทิศทาง จักรวาลที่สังเกตได้จึงเป็นทรงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ราว เก้าหมื่นสามพัน ล้านปีแสง ขอบเขตการมองเห็นนี้นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าจักรวาลที่สังเกตได้ หากเลยออกไปจากขอบเขตนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าถึง และหากตอนนี้จักรวาลกำลังขยายตัวแม้แต่คนทั่วไปก็คิดย้อนกลับได้ว่า ครั้งหนึ่งมันต้องเคยมีขนาดที่เล็กกว่านี้ และถ้าจักรวาลกำลังขยายตัว ขยายพื้นที่ของมันออกไปเรื่อยๆ คำถามคือแล้วมันขยายตัวอยู่ในอะไร มีสิ่งใดล้อมรอบจักรวาลของเราอยู่หรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวในหลายรูปแบบ หลายคนเสนอว่าจักรวาลที่สังเกตได้อาจเล็กกว่าจักรวาลจริงๆ หรือไม่ก็มีขนาดเท่ากับตัวมันเอง และอีกหลายคนเชื่อว่าจักรวาลที่แท้จริงใหญ่กว่าจักรวาลที่สังเกตได้ แม้การพิสูจน์แนวคิดดังกล่าวจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย แต่นักดาราศาสตร์จำต้องรู้ก่อนว่าจักรวาลมีรูปร่างเป็นแบบใด นักจักรวาลวิทยาไม่แน่ใจนักว่าจักรวาลนั้นใหญ่อย่างไร้ขอบเขตหรือมีขอบเขตจำกัด จึงพิจารณาจากความโค้งของมันแทน นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์พอล เอ็ม ชัตเตอร์ได้กล่าวไว้ว่าเส้นโค้งเรขาคณิตบนสเกลใหญ่ของจักรวาล จะบอกเราเกี่ยวกับรูปร่างโดยรวมของมัน หากจักรวาลแบนอย่างสมบูรณ์มันก็สามารถเป็นอนันต์ได้ แต่หากมันมีผิวโค้งคล้ายโลกมันก็จะมีปริมาตรจำกัด หากเราพบว่าแสงจากกาแล็กซี่หนึ่งเดินทางมาถึงโลกใช้เวลา เก้าพัน ล้านปีแสง ขณะที่แสงเดียวกันนั้นกลับเดินทางมาด้วยเวลา สี่พัน ล้านปีแสงในทิศตรงข้าม เราก็จะสามารถมองเห็นหลักฐานบางอย่างว่าจักรวาลมีรูปร่างแปลกไปกว่าที่คิด ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความโค้งของจักรวาล และดูเหมือนว่าการวัดทั้งหมดจะชี้ไปที่จักรวาลแบนอย่างสมบูรณ์ และมันหมายถึงจักรวาลที่แท้จริงอาจมีความไม่สิ้นสุด ตามทฤษฎีการขยายตัวของจักรวาลได้ทำนายไว้ว่า ขนาดของจักรวาลทั้งหมดมีขนาดใหญ่กว่าจักรวาลที่สังเกตได้ อย่างน้อย สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม เท่า และนั่นก็หมายความว่ามีสิ่งอื่นอยู่นอกขอบจักรวาลที่สังเกตได้หรือไม่ สำหรับทฤษฎีที่เรียบง่ายที่สุด นักดาราศาสตร์คิดว่านอกขอบจักรวาลที่เราสังเกตได้ มันคือพื้นที่ที่ไม่สิ้นสุดและมีการกระจายตัวคล้ายกับในจักรวาลที่สังเกตได้ของเรานี้ เราอาจจะไม่เพียงพบดาวเคราะห์และสสารในรูปแบบอื่นๆเท่านั้น แต่มันอาจจะมีทุกสิ่งที่เป็นไปได้ แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับเรา และในปี สองพันสิบสาม ทีมนักวิทยาศาสตร์ของนาซา ได้ค้นพบสิ่งผิดปกติบางอย่างที่คาดไม่ถึง บริเวณขอบของจักรวาลที่สังเกตได้นี้ อเล็กซานเดอร์ คาลินสกี้และทีมได้สังเกตเห็นว่า กาแล็กซีบางแห่งตรงสุดขอบจักรวาลที่สังเกตได้นั้นมีอาการแปลกๆ แทนที่มันจะห่างออกไปอย่างคงที่ แต่มันกลับแกว่งเล็กน้อย ในแบบที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยไม่เกี่ยวกับการขยายตัวของจักรวาล การเคลื่อนไหวในความมืดหรือที่เรียกว่า dark flow จึงกลายมาเป็นที่ถกเถียง เนื่องจากการกระจายตัวของสสารในจักรวาลที่สังเกตได้ ไม่สามารถอธิบายได้ การมีอยู่ของการเคลื่อนที่ในความมืดหรือ dark flow นี้ บ่งชี้ว่ามีโครงสร้างขนาดใหญ่บางอย่างอยู่นอกขอบจักรวาล และกำลังดึงสสารบริเวณใกล้เคียงของเราอยู่ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าเลยจักรวาลที่สังเกตได้ของเราออกไป มีกาแล็กซี่มีดวงดาวและมีวัตถุอื่นๆอยู่เหมือนกับเรา เพียงแค่แสงเหล่านั้นไม่สามารถเดินทางกลับมาถึงโลกให้เราสามารถสังเกตเห็นได้ แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนกลับมีความคิดที่ไปไกลกว่านั้น ว่ามันอาจจะเป็นจักรวาลอื่นที่กำลังสัมผัสกับจักรวาลของเราอยู่ หรือแม้แต่ว่าเป็นไปได้ที่จักรวาลสามมิติของเราอาจฝังอยู่ในโครงสร้างหลายมิติที่ใหญ่กว่า แต่อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ยังต้องหาหลักฐานที่ชัดเจน ในการที่จะพิสูจน์ว่า แท้จริงแล้วจักรวาลของเราเป็นอย่างไรกันแน่ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ zogzag กันด้วยนะคะทุกคน